สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้พาน้องปลื้มมาเดินเล่นค่ะ มาดูนกดูแมวดูหมากันนะคะเย็นนี้ เดินดีๆลูก ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย <laughs> ไปไหนล่ะไปไหน มาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยว ค่อยๆลง ลงเบาๆเดินดีๆลุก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 เดี๋ยวปวดหัวเข่า ลุกลุก หนูจะไปไหน ยิ้มหวานแมงวัน ยิ้มหวานให้แม่ดูหน่อยยิ้มหวานให้แม่ดูหน่อย ยิ้มหวานให้แม่ดู ไม่เอาเราไม่ไปไม่ไปทางนั้นลุกลุก ไม่ไปทางนั้น ไม่ไปทางนั้น <laughs> ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ไปทางนั้น ไปเลยไปทางนู้นลูก <laughs> แต่ดูแมวดูแมว ดูแมวดูแมว อะไรล่ะ เดินเดินไป เดิน เดินดีๆเดี๋ยวสะดุด ดูอะไรลูก อะไรอยู่ในนั้นนะ อะไรอยู่ในนั้นนะ ลุกขึ้นสกปรกลุกขึ้น ลุกขึ้นลูกคนเก่งนะลุกปั๊บ ก็เดินเล่นตอนเย็นกันนะคะอากาศก็เหมือนจะครึ้มฝน แต่ก็ไม่รู้โอ้ยลุกลุกขึ้นลูกไม่เจ็บลุกขึ้น ไม่เจ็บไม่เจ็บเป็นผู้ชายต้องเข้มแข็งเยี่ยมเยี่ยม ครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ได้ตกค่ะ แล้วข้างหน้ามีนกด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะ นก